สั่งโทรทัศน์ออกมาเป็นเครื่องพัดลมอย่างนี้นะครับนั้นสั่งผิด เราสามารถส่งสินค้านี้กลับออกไปยังผู้ขายและขายประเทศอื่นก็ได้ แล้วได้คืนอากร9ใน 10เหลือส่วนที่เกินจาก 1,000 บาทพูดง่ายคือถ้าชำระอากรไป1 ล้าน เราได้คืน 999,000 บาท อันนี้เรื่องสินค้านอกราคา แต่ต้องพิสูจน์ว่าสินค้าตัวนี้นั้นเป็นสินค้านำเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นการใช้ประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น หีบห่อห้ามแกะและต้องพิสูจน์ว่าเป็นสินค้าตัวเดียวที่นำเข้าเราสามารถขอเงินคืนได้9ใน 10นะครับแต่ถ้าสินค้านี้มาถึงท่าเรือและเราไปตรวจเจอว่าเป็นสินค้าเกินรายการที่เราสั่งมาเราสามารถนำสินค้าที่ส่งกลับไปต่างประเทศได้ นะครับโดยที่ชำระอากรแค่ 1,000 บาท ไม่นิยายว่าสินค้านี้จะเป็นมูลค่ากี่ร้อยล้านก็ตามชำระอากรแค่ 1,000 บาท อันนี้เรียกว่าสิทธิประโยชน์ภาษีอากรจาก re-export หรือของนำเข้าส่งกลับ เห็นไหมครับ ดังนั้นบริษัทใดก็ตามที่มีสินค้าหรือโกดังให้แมงสาบเดินเล่น และอากรชำระไปแล้วหลายตังค์มาบอกผมครับผมคืนให้ได้ครับ นะครับผมคืนให้ได้นะไม่ได้พูดเล่นนะแต่ต้องพิสูจน์ว่าสินค้าเหล่านั้นที่เอาเข้ามานั้นไม่เกิน1 ปี แล้วไม่ได้ไปใช้ทำประโยชน์ใดๆนะครับทำได้นะครับ ต่อครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปงานที่ประโยชน์ภาษีอากรหนึ่งเหมือนอาเซียนได้เป็นนำเข้ามายกเว้นอากรใช้สิทธิ์ใช้ฟอร์มต่างๆแล้วส่งออกส่งฟอร์มไปให้เขา ผู้ซื้อในอาเซียนเขาก็จะซื้อจากเรามากขึ้นเวลาเราซื้อเข้ามาเราก็ยกเว้นอากรนำเข้าได้นี่คือการใช้สิทธิประโยชน์ภาษีอากรระหว่างประเทศในอาเซียนและ FTA และถ้าเป็นใช้ประโยชน์ในประเทศไทยได้นะครับเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะครับจะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งหรือใช้ทั้งสองอย่างก็ได้ งงอีกงงไหมทำไมบอกว่าใช้สองอย่างนะ เนี่ยต้องเดินมาข้างนี้มั่งไม่งั้นเดี๋ยวข้างนี้หลับนะ เดี๋ยวอาจารย์อยู่ข้างนู้นกูเลยสับหมวกไปเรื่อยนะ เนี่ยยังไม่ทันเลยน้องที่ทำท่าทางอะไรนะ ถามว่าถ้าเกิดว่าทำไมเราใช้สองอย่างได้ อาจารย์อย่าไปยุ่งกับหนูนะ มาฟังนี่ก็ดีแล้วเนี่ย คือนี้ เราใช้ทั้งสองอย่างได้ครับยกตัวอย่างเช่นเรานำเข้ามาใช้สิทธิ์ของอาเซียนยกเว้นอากรนำเข้า เอาวัตถุดิบมาผลิต เสร็จแล้วเนี่ยครับใช้วัตถุดิบในประเทศเป็นส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งนำเข้ามาจากอาเซียนแล้วก็ใช้สิทธิ์ยกเว้นอากรนำเข้าใช้สิทธิ์ในฐานะที่เป็น IL ใช้สิทธิ์ของฟอร์มดีใช้สิทธิ์ของเอาฟอร์มดีจากผู้ขายในอาเซียนมาไว้ยกเว้นอากรนำเข้าที่ประเทศไทย เสร็จแล้วพอผลิตเสร็จแล้วเนี่ย